วันนี้จะพูดถึงหัวข้อเรื่องของการหาเงินบนโลกออนไลน์แบบไวๆ แล้วก็ยั่งยืนครับ เป็นเนื้อหาที่อัปเดตขึ้นมาขั้นกว่านะ มันก็จะเหมาะกับ เอฟ ซี ที่ติดตามเรามานานแล้ว เพราะว่าเนื้อหาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการโตมาจากพื้นฐานเดิมที่ผมเคยปูไว้ ถ้าเกิดว่าใครเป็น เอฟ ซี ใหม่ที่มาดูคลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมลองย้อนไปดูได้นะว่าวิดีโอที่ผมสอนหาเงินเกี่ยวกับการทำ Affiliate Marketing ในแพลตฟอร์มต่างๆนะหรือการทำ Dropship ที่ผมเคยได้พูดพูดไว้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถไปย้อนศึกษาได้นะครับว่าแบบไหนมันทำกำไรได้ไวกว่า แบบไหนมันทำกำไรได้เยอะกว่า แล้วแบบไหนเหมาะกับคุณมากกว่า คุณจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการเรียนรู้เองนั่นเองนะครับ มันก็คือข้อดีข้อหนึ่งอะเนาะนะแต่ทีเนี้ยในเนื้อหาที่มันอัปเดตขึ้นมาของวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการพูดถึงว่าทำยังไงให้คุณสามารถยืนระยะบนโลกออนไลน์ตรงนี้มาได้ ซึ่งผมเองเนี่ยยืนระยะบนโลกออนไลน์มาทั้งหมด แปด ปีนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานมากในการอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีนะครับ ในขณะที่บางคนเนี่ยไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็ drop ลงมาจืดจางแล้วก็หายไปนะครับ แต่ของผมไม่ใช่ ของผมลักษณะมันจะไม่ใช่กราฟแบบนี้นะคุณผู้ชม มันจะขึ้นไปลงมาขึ้นไปลงมาขึ้นไปลงมา แต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังขึ้นไปเรื่อยๆนะอาจจะ drop ลงมานิดหน่อยแต่ก็ยังพุ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเทคนิคนี้จึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่เคยมีใครบอกคุณ แต่วันนี้ผมจะบอก เพราะว่ามันสามารถไปคู่กันได้ คุณกับผมสามารถทำธุรกิจร่วมกันได้ มันไม่ใช่ความลับอะไรมากมาย แต่เพียงแค่ว่าถ้าใครสังเกตถึงจะเห็น ถ้าไม่สังเกตมันจะไม่เห็น เกี่ยวกับเรื่องนี้ โอเคไหมครับ คือต้องบอกแบบนี้ เล่าเป็นเรื่องน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ทำการหาเงินบนโลกออนไลน์ แปด ปีอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ใช่ไหม ในช่วงแรกของการหาเงินบนโลกออนไลน์นะครับ ผมเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้า ในเว็บไซต์ของเอ่อ eBay และ Amazon แต่ในช่วงนั้นก็คือก็ค่อยๆทำมานะมียอดขายมีอะไรจนกระทั่งผมได้ล้มระเนระนาดจากการบริหารงานครั้งแรกในช่วงนั้นนะครับ กู้เงินมาล้านหนึ่งเหลือประมาณสักพันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ค่อยๆโตขึ้นมาใหม่นะพอหลังจากที่ไม่ค่อยมีทุนปั๊บเนี่ย ผมมาทำ YouTube นะครับ ช่องชื่อว่ามีฟอง Channel ตอนนั้นเนี่ยได้ค่า ad โฆษณาจาก YouTube เนี่ยเดือนนึงเนี่ยหลายหมื่นมาก สามหมื่นถึงห้าหมื่นนะครับ โอ้โหตอนนั้นดีใจมากนะฮะ ดีใจมากแล้วคิดว่ากะว่าจะไม่กลับไปขายของแล้ว เพราะว่าอันนั้นคือลงทุนในการทำคลิปเนี่ยลงทุนโดยใช้แรงตัวเองใช้บริการของตัวเองลงไป ต้นทุนต่ำกว่าแต่ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่า ก็เลยทำมันมาเรื่อยๆทำไปทำมาปั๊บเนี่ยสุดท้ายวิธีการหาเงินเนี่ยมันก็ยังคงไม่นิ่ง มันก็ drop ลงมาอีกนะฮะผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าโอเค ยอดวิว YouTube เนี่ยมันทำเงินได้ไม่ค่อยดีแล้ว เรามาทำเป็น Affiliate ดีกว่าไหม สินค้าก็ไม่ต้องสต็อกนะครับ ไม่ต้องสต็อกมันสต็อกบวม ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ present อย่างเดียว นะลุยอย่างเดียวทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเห็นคลิปวิดีโอเยอะที่สุดนะครับผมก็เลยไปเอาวิดีโอจากจีนอ่ะพูดตรงๆเลยนะไปเอาวิดีโอจากจีนมาตามแอปของจีนอ่ะอาลีบาบาเถาเป่านะใน eBay แล้วก็ตามแต่ไปเอาคลิปวิดีโอเหล่านั้นมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะมาโพสต์ลงใน YouTube ผมก็โพสต์ Shopee Lazada โพสต์โพสต์โพสต์ไป TikTok ก็โพสต์เหมือนกันตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยใช้ เอ ไอ ในการจับว่ามันมีวิดีโอซ้ำเยอะไหมอะไรไหมนะครับก็ทำ Affiliate แบบนี้ไปอยู่สักระยะหนึ่งจนกระทั่งแบบโอ้โหโกยเงินได้เยอะมาก เปิดไปเป็น สิบ สิบ ยี่สิบ ช่อง นะฮะ พอโกยไปสักระยะหนึ่งปั๊บเนี่ยมีอัลกอริทึมปรับใหม่เข้ามาทำให้แพลตฟอร์มเนี่ยมันก็ไม่สามารถลงวิดีโอซ้ำๆได้เวลาลงวิดีโอซ้ำไปปั๊บมันจะมีการแจ้งเตือนอ่าผมก็โอเค เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่จนกระทั่งมาเป็นเจ้าของร้านเองเป็นเถ้าแก่เองบริหารงานเองในการขายสินค้าของตัวเองเช่นกัน นะในทุกแพลตฟอร์มผมลงไปหมดเลยแต่ในการลงครั้งหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ลงแบบว่าขวัญใจชาวบ้านร้านเดียวปักตรงนี้เลยนะไม่ใช่ ผมทำแบบกระจายไปเลย เปิดร้านค้าใน Shopee เนี่ย มีมากกว่าสิบกว่าร้านค้า Lazada มีสิบกว่าร้านค้าชื่อก็แตกต่างกันออกไปตามวาระโอกาสไอช่องไหนโดนแบนเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงเพราะว่าเราขายมีดเดินป่าอุปกรณ์เดินป่าอาจจะมีพลาดพลั้งเห็นมีดเราเหมือนอาวุธสงครามเขาก็แบนช่องเราไปก็อ่ะสร้างใหม่ มีเป็นสิบ ยี่สิบกว่าช่องนะครับผมก็ทำแบบนี้เรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งนะอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยนะ เพื่อนผมไปกดสั่งซื้อเต็นท์ เต็นท์เนี่ยนะอุปกรณ์เดินป่าที่เป็นเต็นท์เนี่ยนะ บนแพลตฟอร์มสีส้ม นะ ผมเห็นชื่อแล้วว่าไอ้นั่นมันเพื่อนเรานี่หว่าแต่กดสั่งซื้อมาในแพลตฟอร์มแล้วเนี่ย เราจะไปยกเลิกมันบอกเฮ้ยมาซื้อหน้าบ้านติว่าเนี่ยไม่ได้นะครับเขาอยู่คนละที่กันด้วยผมอยู่กำแพงเพชรนะแต่ว่าเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ นะเขาเพิ่งจะเริ่มต้นเข้าสู่วงการการแบบตั้งแคมปิ้งใหม่ๆผมเห็นละ ผมก็อ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวอยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนเราเนี่ยมันกดไปแล้วมันเห็นสินค้าแล้วเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะฮะ ในนั้นนะชื่อร้านมี นะ ชื่อร้านว่า Hiking Knife นะฮะ ในนั้นแหละในแอปส้มนั่นแหละ Hiking Knife นะครับผมตั้งชื่อร้านไว้ สินค้าก็มีการขายอยู่เยอะพอสมควรนะครับแล้วสินค้าก็ไปถึงเพื่อนก็เลยแกล้งโทรไปหาเพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้างวะเพื่อนเต็นท์ใหม่ที่ได้ไปดีเปล่า เออเห็นโพสต์ในโซเชียลอ่ะไปซื้อมาจากไหนวะอะไรเงี้ยก็ลองถามมันดูปรากฏว่า มันบอกเออพอดีไปซื้อในแอปสีส้มมานะฮะ ถ้าพูดกันแบบนี้ทั่วๆไปทุกคนก็มองว่าเป็นเรื่องปกติถูกปะ คุณก็มองว่าปกติผมก็มองว่าปกติในตอนแรกแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่มีทัศนคติเป็นผู้ประกอบการ ผมก็งงว่าเฮ้ย ทำไมมันบอกว่าเป็นคนที่ซื้อมาในแอปสีส้มวะทำไมไม่บอกว่าซื้อมาจากร้าน Hiking Knife วะ นะ เท่านั้นแหละผมจุดประกายได้เลยปิ๊งขึ้นมาเลยนะครับว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง สิ่งที่สำคัญกว่าเงินสิ่งที่สำคัญกว่ากำไรที่สุดก็คือลูกค้า กลุ่มลูกค้าเนี่ยนะครับในแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามแต่จะจีนจะแอปนั่นแอปนี่คือเขาจะเก็บกลุ่มลูกค้าไว้เองโดยที่ไม่ให้ลูกค้าเนี่ยได้เจอกับเราเลย เวลาลูกค้ากดซื้อเนี่ยลูกค้าจะบอกอ้าวซื้อมาในแอปส้มแอปดำแอปสีฟ้า ไม่ได้บอกเลยว่ามาจากร้านเราเพราะเขาต้องการที่จะเก็บฐานลูกค้าไว้เองเว้ยฉันมีฐานลูกค้าในกำมือเว้ยลูกค้าชอบสั่งเสื้อนี้เว้ยข้อมูลคือแอปรู้ทั้งหมดแอปจีนรู้ทั้งหมดว่ามีลูกค้าอยู่ประมาณนี้โอเค นะมันมีข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับร้านค้าของเราก็จริงนะครับแต่มันปกปิดทุกอย่างไว้เพื่อให้เราทำงานให้มันทำงานให้มันมันพยายามไม่ให้เรารวยนะเราขายได้เยอะแล้วมันก็ทอนเงินให้เราเราเป็นนายหน้าให้มันมันก็จ่ายเงินเป็นเงินทอนให้เรานะเพื่อให้เรายังคงขยันทำงานต่อเพื่อโปรโมทแอปของเขา นะ พอแอปของเขามีชื่อปั๊บเนี่ยเขามีฐานลูกค้าที่มากพอใช่ไหมเออเขารู้แล้วว่าเฮ้ยมันต้องขายประมาณนี้เว้ยโอเคงั้นฉันไม่ต้องใช้พวกคนไทยก็ได้วะนะแต่ถ้ามันจะตั้งร้านก็ช่างมันให้มันต้องยิง ad โฆษณาเยอะๆหน่อยนะครับจ่ายเงินให้แพลตฟอร์มเราหน่อยมันถึงจะหากินได้ ก็ลดการมองเห็นลงนะครับรอบนี้ไม่เอาแล้วนะครับเอาฐานทัพมาตั้งไว้ในประเทศไทยเลยปึ้ง นะสินค้าสั่งใช่ไหมกดในแอปใช่ไหมอ้าวคุณก็ไปติสินค้าจีนก็ไปเลยนะไปเลยไม่ต้องใช้คนไทยแล้วนะนิสัยคนจีนคือไม่ชอบให้ใครมากินหัวคิวแล้วกระจายกระจายกระจายไปเองนะจนกระทั่งแอป Temu ล่าสุดที่มาเนี่ยนะครับอันนั้นสั่งตรงมาจากจีนเลยนะจากโรงงานจีนเลยถึงคนไทยเลย นะฮะ ไม่รู้ว่าจะตีตลาดได้แค่ไหนก็ต้องมาดูกันนะครับทีนี้คำถามคือกลับมาว่าเอาอาจารย์แล้วในเมื่อเราเจออะไรแบบนี้เนี่ยเราจะสู้ยังไงอ่ะ เราจะไปวัดยังไงกับเขาได้ล่ะนะฮะ วิธีการหนึ่งที่คุณต้องเปลี่ยนเลยก็คือ คุณลองดูซิว่าสินค้าที่คุณกำลังขายอยู่เนี่ย มันเป็นของแบบไหน อำนาจในการตัดสินใจในการซื้อเนี่ยมันใช้เยอะไหม ถ้าของของคุณมันราคาแพงก้อนใหญ่ชิ้นใหญ่แล้วอำนาจในการตัดสินใจมันค่อนข้างเยอะนะครับแนะนำว่าให้ยกมันขึ้นมาใน YouTube ยกมันขึ้นมาทำใน YouTube นะ YouTube เนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้ามาดูเพื่อศึกษาสิ่งนั้นจริงๆของแพงคุณจะได้ใช้ skill ในการขายได้เยอะขึ้นคลิปวิดีโอยาวๆถ้าของของคุณมันราคาถูกมากๆเนี่ยนะครับผมก็จะไปลุยในแพลตฟอร์มนั้นก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พยายามทำอย่างไรก็ได้ให้ personal branding ของคุณหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ลูกค้าเนี่ยจดจำได้ว่าเป็นคุณ นะยกตัวอย่างเช่นผมนะมีร้านค้าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ในทุกแพลตฟอร์มผมมีร้านค้าหมดนะครับแต่ผมก็ยังคงทำร้านค้าใน YouTube เพื่อให้คนจำได้ว่าเฮ้ยนี่คือฉันมันคือร้านของฉันนะฮะในวันที่แพลตฟอร์มมันไม่เห็นค่าเราเนี่ยลูกค้าก็ยังจำได้ว่าฉันเนี่ยเป็นแบบนี้ ผมทำ YouTube เสร็จปั๊บผมจะเอาลูกค้าไปรวบรวมใน ไลน์ โอ เอ หรือว่า ไลน์ Official จะมีกลุ่มลูกค้าของผมอยู่ ในฐานแฟนคลับนั้นๆนะครับตราบใดที่เราบริการดีๆแล้วขายบริการที่ดีเราส่งความจริงใจให้สินค้าเราเนี่ยให้กับลูกค้าเราดูแลดี ลูกค้าจะค่อยๆอยู่กับเราแล้วมันจะเกิดการซื้อซ้ำสิ่งที่ทำให้คนรวยได้คือการเกิดการซื้อซ้ำนะ เวลาคุณมี Product หรือว่าสินค้าใหม่ๆเข้ามาลูกค้าคุณเห็นเขาก็จะเกิดการซื้อซ้ำนี่คือกระบวนการที่จะทำให้คุณรวยแบบยั่งยืนมากยิ่งขึ้น นะจากการยืนระยะของผมมาแปดปีเนี่ยถึงที่บอกไปว่ามันมันไม่เคยจะหยุดนิ่งเลยแต่ตอนนี้นะครับผมเป็นพ่อค้ามาเนี่ยสามปีแบบที่ค่อนข้างนิ่งอยู่พอสมควรนะยอดโตขึ้นหดนิดนึงแต่ก็โตขึ้นเรื่อยๆเพราะการสะสมฐานลูกค้าของผมเนี่ยมีไว้แล้วผมก็ดูแลให้นะฮะ ยอดเดือนเดือนนึงขายเนี่ยนะครับผมก็ค่อนข้างเป็นที่ประทับใจ จ่ายภาษีถูกต้องปีละสองครั้งนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนใหม่ ว่าหลังจากนี้ไปถ้าคุณจะขายของนะฮะ ถ้าของนั้นมีอำนาจการตัดสินใจเยอะนะครับให้พยายามสร้างตัวตนสร้าง personal branding ของคุณมาว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆในแพลตฟอร์มของ YouTube ก็ดีใน Facebook ก็แล้วแต่ก็ทำได้นะครับ หรือคุณจะไปสร้างตัวตนในแพลตฟอร์มของ TikTok ก็ได้นะหรือที่ไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าฉันจะไปทำตรงนั้นแล้วมีฐานลูกค้าสะสมไว้เนี่ยนะครับ นะคุณต้องทำแบบนั้น ให้ลูกค้าจำคุณได้จะไปไลฟ์สดก็ได้ลูกค้าเห็นว่าเฮ้ยนี่มันร้าน Hiking Night นี่หว่า นี่มันร้าน ขวัญใจชาวบ้านนี่หว่าคือต้องให้ลูกค้าเห็นจนหลอนนะว่าคุณอยู่ตรงนี้คุณขายสินค้าประเภทนี้เวลาเขาจะไปซื้อของเนี่ยจะได้นึกถึงเรา นะไม่ใช่นึกถึงแพลตฟอร์ม นะยกตัวอย่างเช่นผมกำลังจะขายไอ้ที่รองแก้วเนี่ย ผมทำการตลาดโดยการที่ผมสร้างคลิปวิดีโอในช่อง TikTok ของคุณเนี่ยหรือว่าช่อง YouTube ของคุณเนี่ยเกี่ยวกับไอ้ที่รองแก้วอย่างเดียวเลยมันทำมาจากวัสดุกันน้ำนะแล้วมันมีลวดลายที่สวยงามคือทำมันเลยทำย้ำทำไปทำย้ำทำไปจนคนจำภาพลักษณ์คุณได้ว่าเฮ้ยคุณขายที่รองแก้ว นะ แล้วเขาก็จะมา ซื้อสินค้ากับคุณโดยที่เขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกต่อให้มีคนมาขายที่รองแก้วเหมือนกับคุณเขาก็จะนึกถึงคุณเพราะเขาจำคุณได้ นะครับอย่างในกรณีเพื่อนผมที่มันไปซื้อเต็นท์เนี่ยนะครับที่เห็นชื่อมันคือเป็นเพื่อนเก่าที่ไม่ติดต่อกันมานานแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยเรียน ประถมนะฮะก็ไม่ค่อยได้อัปเดตชีวิตกันและกันนะว่าแต่มันรู้ว่าผมมาขายมีดเชฟ มันรู้ว่าผมขายมีดเดินป่านะแต่มันไม่รู้ว่ามันขายพวกเต็นท์พวกอะไรด้วยเพราะนั่นเป็นอุปกรณ์เสริมที่ผมขายนะฮะก็หลังจากเรื่องในวันนั้นปั๊บก็เลยทำให้ผมกลายเป็นว่าผม get เลยว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องสร้าง personal branding และในช่วงสามปีที่ผ่านมาผมก็ทำแต่ personal branding อย่างเดียวเท่านั้น ให้คนจำผมได้นะครับผมอ่ะโอเคครับประมาณนี้เนาะเล่าให้ฟังเดี๋ยวส่วนในวันข้างหน้าเนี่ยผมจะหาวิธีการมาให้อีกว่าไปหาสินค้ายังไงโดยที่คุณนะจับเสือมือเปล่า ใช้เครดิตตัวเองในการจับเสือมือเปล่าและปล่อยออกไป นะครับเดี๋ยวจะมาสอนให้ใครรอฟังบอกได้เลยนะครับ จับของออนไลน์มาขายออนไลน์เนี่ยมันขายได้ นะโอเคเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเนื้อหาไว้เท่านี้สรุปก็คือคุณต้องสร้าง personal branding คุณต้องสะสมลูกค้าของคุณให้อยู่ในกลุ่มของคุณให้ลูกค้าจำคุณได้ว่าคุณขายอะไรคุณทำอะไร ให้เวลาแบบนึกถึงสินค้านั้นปั๊บให้นึกถึงหน้าคุณเป็นคนแรก และคุณจะสามารถอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้แบบยั่งยืนนั่นเองนะครับผม โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ